ทุกคนครับวันนี้มาแนะนำวิธีการทำ Google Form หรือว่าการกรอกแบบฟอร์มออนไลน์นะฮะวิธีการคือเรามีบัญชี Google ใช้เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ กรอกเข้าไปได้นะครับ โดยที่จะให้กรอกเนี่ยคนกรอกก็เหมือนกับเรากรอกแบบฟอร์มปกติเลยครับ อย่างเช่น ชื่อนามสกุลอย่างนี้นะครับ จะใส่อะไรบ้างนะครับ ลองดูที่มีชื่อมีนามสกุลละอ่ะโอเค อันนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ละกันนะครับ อ่ะใส่ปุ๊บนะครับกด Copy ง่ายๆเลยแล้วก็ทำอันใหม่นะครับ อ่ะตอนนี้เราใส่อะไรนะครับ ก็จะใส่เป็น คำนำหน้านามนะครับคำนำหน้านามก็เลือกเป็นอะไร เป็น dropdown ได้ครับ ก็คือจะให้เลือกเอาได้อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยก็กรอกเข้าไปนะครับ นางนายนางนางสาวอย่างเงี้ยครับอ่ะเสร็จปุ๊บเป็นไงเช็คอีกทีว่าเรียบร้อยไหมแล้วก็เข้าไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้จะใส่อะไรนะครับ ต่อไปเราจะใส่เพศนะฮะ อ่ะใส่เพศสิ เป็นยังไงบ้าง โอเค อันนี้ใส่เพศนะครับ มีอะไรมั่งนะครับ มี โอเคมี ชายหญิง ไม่ระบุนะครับ แล้วลองดูซิว่าเป็นยังไง ลองกด preview ดูนะฮะ preview ดูได้นะ นี่ กด preview ปุ๊บ เนี่ย ลองดูซิว่า มันถูกต้องหรือเปล่า อันดับแรกคือดูเรื่องของ account ที่เราล็อกอินนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะครับ เช็คตรงนี้นะ โอเค ถ้าถูกต้องปุ๊บเนี่ย โอเค เราทำไงต่อ เราเช็คดูถูกต้องไหมลองดูซิที่เป็น dropdown ลองเลือกดูซิว่ามันถูกต้องไหมโอเค อันนี้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องโอเค อันนี้ต่ออ้าวมาจากไหนเนี่ย option 4อ่ะเดี๋ยวเราไปลบกันนะครับ ก็มันแก้ไขได้นะครับ จากนั้นก็คือลบลบเสร็จปุ๊บก็ลองกลับไปดูที่ว่ามันยังอยู่ไหมนะฮะถ้าเกิดมันไม่อยู่ก็คือลบทิ้งแล้วก็ ทำให้มันเรียบร้อยนะครับ นี่โอเค ลบเสร็จแล้วปุ๊บ มายัง หลังจากนั้นนะครับ พอมีคนลงทะเบียนก็มาดูตรงนี้ได้เลยครับ จะเป็น Excel ได้ด้วย